เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
9 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
วันนี้ก็ต้องติดตามการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญนะคะตามมาตรา 165 ไม่ได้ลงมติค่ะซึ่งตอนนี้ก็มีอดีตพระพุทธอิสระที่เตรียมจะยื่นหนังสือถึงนายชวนในช่วงเช้าวันนี้ การประชุมร่วมกันของรัฐสภาสมัยวิสามัญวันแรกนี้นะคะจะเริ่มขึ้นตอน 9:30 น.นี้ค่ะซึ่งที่ประชุมจะได้มีการรับทราบพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภานะคะจากนั้นที่ประชุมก็จะเข้าสู่การอภิปรายทั่วไปค่ะในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาตามมาตรา 165 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะวันนี้ไม่มีการลงมติตามข้อเสนอของคณะรัฐมนตรีซึ่งการประชุมในวันนี้นะคะจะมีนายกรัฐมนตรีและก็คณะรัฐมนตรีเนี่ยเข้าร่วมประชุมเพื่อชี้แจงในเรื่องของรายละเอียดด้วยนะคะส่วนที่ด้านหน้ารัฐสภาตอนนี้ก็มีมวลชนสวมใส่เสื้อสีเหลืองติดริบบิ้นลายธงชาตินะคะเรียกตัวเองว่าเครือข่ายกองทัพประชาชนปกป้องสถาบันปักหลักค้างคืนกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะเพื่อแสดงพลังคัดค้านการตั้งกรรมาธิการปฏิรูปสถาบันตามข้อเสนอของนายปิยบุตรแสงกนกกุลและก็จะมีการยื่นหนังสือถึงนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาตอน 9:10 น.นี้ค่ะซึ่งตัวแทนกลุ่มที่จะยื่นหนังสือก็คือนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่าอดีตพระพุทธอิสระค่ะอย่างไรก็ตามทางกลุ่มนี้นะคะไม่ได้มีการคัดค้านเรื่องของการขับไล่นายกรัฐมนตรีหรือการแก้รัฐธรรมนูญแต่อย่างใดค่ะส่วนบรรยากาศด้านหน้าอาคารรัฐสภาตอนนี้มีการปิดประตูทางเข้าออก1ช่องทางนะคะการดูแลความปลอดภัยก็ใช้ตำรวจรัฐสภาดูแลความปลอดภัยทั้งพื้นที่ด้านในและด้านนอกค่ะขณะที่ด้านนอกก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจของสน.บางโพมาอำนวยการด้านการจราจรแล้วก็ติดตามสถานการณ์นะคะมีการนำรถสุขาติดตั้งไฟส่องสว่างของทางกทมเนี่ยมาติดตั้งอยู่ตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาแล้วค่ะ ต่อกันที่ตำรวจหัวหมากค่ะบอกว่าหลักฐานยังไม่พอที่จะเอาผิดใครนะคะจากเหตุการณ์การทำร้ายนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง พันตำรวจเอกเลิศศักดิ์เขียมทรัพย์ค่ะผู้กำกับสน.หัวหมากได้เปิดเผยกับสำนักข่าว INN นะคะถึงกรณีที่มีการใช้ความรุนแรงบริเวณลานพ่อขุนมหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุม2กลุ่มก็คือกลุ่มเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยและกลุ่มอาชีวะช่วยชาติโดยบอกว่าตอนนี้ทางตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อนำไปประกอบการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายซึ่งที่ผ่านมาก็เรียกสอบพยานที่เกี่ยวข้องทางเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงทั้งรปภ.ของมหาวิทยาลัยและบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์เข้าให้ปากคำแล้วหลายปากค่ะแต่จากพยานหลักฐานที่ตำรวจรวบรวมได้ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่บอกว่า ยังไม่เพียงพอในการออกหมายเรียกหรือว่าออกหมายจับบุคคลใดค่ะส่วนเหตุการณ์นี้ตอนนี้ยังไม่มีใครแจ้งความเพิ่มเติมนะคะจะมีนางสาวทิติมาบุตรดีหรือน้องแบมอายุ 19 ปีนักศึกษาปี 1 รามคำแหงเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นที่เข้าแจ้งความค่ะ ดูเรื่องเศรษฐกิจกันบ้างค่ะกระทรวงการคลังบอกนะคะเศรษฐกิจไทยไตรมาส 4 นะคะดีค่ะส่วน 3 มาตรการเติมเงินในระบบ 2 แสนล้านบาทก็จะหนุน GDP ในปีนี้นะคะเพิ่มอีกประมาณร้อยละ 0.5 นายพรชัยถิรเวชค่ะที่ปรึกษาด้านการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะที่เป็นรองโฆษกของกระทรวงการคลังนะคะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงภาพรวมของเศรษฐกิจไทยในไตรมาส 4 ปี 2563 ค่ะบอกว่าจะดีขึ้นเนื่องจากว่ามีเม็ดเงินจาก 3 มาตรการเข้ามาหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจประมาณ 2 แสนล้านบาทแบ่งเป็นโครงการคนละครึ่ง 60,000 ล้านบาทหนุน GDP ได้ประมาณร้อยละ 0.3 มาตรการช็อปดีมีคืนอีก 110,000 ล้านบาทนะคะแล้วก็จะมีเม็ดเงินจากมาตรการระดับการบริโภคในประเทศตามโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยการเพิ่มวงเงินให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 14 ล้านคนคนละ 500 บาทต่อเดือนนะคะ 3 เดือนตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคม 3 มาตรการนี้ค่ะน่าจะช่วยหนุน GDP ปี 2563 ได้อีกประมาณร้อยละ 0.5 เลยค่ะ จบการเสนอข่าว 9:04 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.